สวัสดีตอนเย็นจากทางเยอรมันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เข้าครัวคือเก่าค่ะ วันนี้เรามีเมนูก้อยหมูแล้วค่ะเด้อมื้อนี้สิเฮ็ดก้อยหมูค่ะนี่สับเรียบร้อยค่ะเอาใส่หมูที่บ่ติดมันเนาะค่ะใส่หมูเนื้อล้วนๆค่ะแล้วมาสับเองนะคะบ่เป็นหมูบดตามห้างเลยค่ะอันแบบนั้นเป็นไข่แล้วมาก้อยบ่แซ่บค่ะเราต้องเอาหมูบ่ว่าหมูว่าเนื้อนี่เราต้องเอาเนื้อแบบแดงๆไร้มันนะคะ มาสับเองค่ะซอยแล้วก็สับเองก็มาก้อยมาเฮ็ดส้มหรือว่ามาเฮ็ดส้มหรือว่ามาเฮ็ดส้มหมูส้มเนื้อก็คือกันค่ะเฮ็ดก้อยหมูก็ใส่เนื้อหมูที่บ่ติดมันคือกันค่ะอันนี้เขาทำการสับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่ หมูแพ็คเครื่องค่ะเพราะว่าเฮ็ดลาบหมูให้เจเด่นน้ำเอ่อเครื่องนึงเนาะค่ะ อันนี้ เขาสับเรียบร้อยเนื้อหมูแดงงามๆนี่เขาสิก้อยหมูแห้งๆก้อยแห้งๆแซ่บๆก้อยบักนาวนี่ใส่น้ำบักนาวแซ่บๆนี่ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าทำขั้นขั้นตอนการทำสิเป็นใสกันง่ายๆค่ะสูตรอีสานขนาดแท้จ้ะ มาดูกันเลยค่ะ ก้อยส้มก้อยหมูส้มเนาะค่ะ บ่ยากค่ะพี่น้องมันจะมีข้าวคั่วพริกป่นค่ะ นี่ก้อยน้ำบักนาวแซ่บๆผักเขาก็หั่นไปแล้วค่ะ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะแล้วแต่ปริมาณหมูนะคะพี่น้องตามกะเอาค่ะกะเอาตามที่เขาใส่เนื้อหมูเท่าไรค่ะใส่เนื้อหมูที่เขาสับเท่าไรเนาะค่ะถ้าอยากได้แห้งก็ใส่ข้าวคั่วหลายๆค่ะ ข้าวคั่วข้าวคั่วเองหอมๆชูรสสามช้อนชาค่ะเพราะว่าตามปริมาณเนื้อหมูนะคะที่เราสับค่ะอันนี้ก็สิสองแพ็คแล้วค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ปรุงไปแล้วจังคุ้นโคเล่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 เราก็ซิมรสเนาะค่ะ พริกป่นค่ะสามช้อนชาค่ะพี่น้องบ่กินเผ็ดก็ต้องใส่เผ็ดเด้อค่ะเพราะว่าก้อยหมูก้อยเนื้อนี่มันต้องรสจัดๆทำยังแซ่บค่ะ นี่ น้ำมะนาว บีบใส่หีไว้แล้วค่ะกะเอาค่ะพี่น้องกะเอาความสูงความแซ่บก็อยู่กับปากเขาเนี่ยจ้า ไม่ยากจักเม็ดน้ำปลานิดนึงค่ะ หาตะพีก่อนค่ะ เป็นลาบเป็นก้อยง่ายขนาดค่ะ ใส่ถุงมือร้อนเลยพี่น้องยันทับพีคนภาษาใจ เห็นปะค่ะ คนทั้งนี้กันนะ โลเครื่องก็ได้หลายเติบเฮ็ดขึ้นหลังเลยงั้นใส่ถุงมือใส่มือโคเล่น้ำเนาะค่ะเนาะ มันเป็นขยำเลยค่ะเอาโคเล่โคเล่เอามือแบบ ปล่อยนะคะ ยังถนัดค่ะทับพีคนก็ถนัดค่ะ กินยำได้ก็เสียบยำดำเบาเรื่องก้อยหมูก้อยเนื้อนี่มันก้อยเนื้อน่ะก็สิมักกินก้อยเนื้อบักนาวน้ำแน่แล้วก็ก้อยขมน้ำแน่ดัดแต่ละ เตียก็บ่คือกันเนาะค่ะน้องเตียวคืออยากกินขมน้องเตียวคืออยากกินส้มแต่ว่าก้อยหมูนี่มันต้องส้มค่ะมันต้องเป็นก้อยหมูก้อยมะนาวมันใส่ดีงัวไม่ได้ค่ะ มันบ่ถือมันบ่ถือกันว่าง่ายๆพี่น้องมันบ่ถือกันค่ะมันไปใส่ก้อยหมูดีงัวมันบ่ถือกันเคยเฮ็ดมาแล้วบ่แซ่บค่ะ นี่ เอามืออันก้อยนี่มันแซ่บมันจะเข้าเครื่องเข้าหยังเนาะค่ะซิมรสก่อนเนาะ ซิมรสดูนะคะ แต่ว่าข่อยว่าบ่พอข้าวคั่ว อืมบอกแล้วข้าวคั่วจักหน่อยบ่ให้มันแห้งกับพริกป่น กะเอาตามความชอบความมักของเราค่ะพี่น้อง <coughs> ขอโทษทีค่ะพริกป่นอีกจังหน่อย น้ำบักนาวอีกจังหน่อยค่ะ รสจัดบ่ทันได้ทีปากเจ้าของเนาะค่ะ น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ พอค่ะบัดนี้รสบ่ทันได้ถึงปากเนาะก็ก้อยหมูดิบๆก้อยเนื้อดิบๆนี่มันต้องรสจัดๆค่ะมันแซ่บ ก้อยแห้งเนื้อล้วนๆนี่แซ่บขนาดค่ะ เฮ็ดกินน้ำใดก็แซ่บนั่นนั่นเขาเบิดดิบคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาสิใส่ผักที่เขาหั่นไว้เลยเนาะค่ะ ผักที่เราหั่นไว้ก็มีต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะต้นหอมผักชีไทยสะระแหน่ แล้วก็หัวหอมแดงหอมแขกนะคะใส่ไปเลยค่ะ <coughs> โทษทีค่ะพี่น้อง บัดใส่ผักนี่เขาจะคอยใส่ทัพพีคนเนาะค่ะเพราะว่าไม่ต้องให้ผักมันยุบปานใดเนาะ นี่ ไม่ต้องให้ผักมันยุบปานใดเพราะว่ามันเข้าเครื่องแล้วเขาใส่มืออันโคเล่ในหม้อแล้วเนาะค่ะ เวลาเขาใส่ผักก็ใส่ทัพพีคนกระเสียบค่ะพี่น้องเอ้ย คนเขาคุย น้องไผ่ก็กินน้ำนะคะนี่ก้อยหมูน้ำมักค่ะ มักคือแม่ค่ะแม่พากินแม่พาก็กินค่ะ ใส่อันนี้น้ำพี่น้องนึกบอก ลูกโดดซอยเนาะค่ะนี่ลูกโดดซอยลงไปด้วย พอกโลสลัด พอกโลสลัดนะคะ อืมเสียบผักหอมห่วยหอมกินสะระแหน่หอมกิน ต้นหอม ผักชีฝรั่งเขาบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเขาบ่มีเนาะค่ะเขาบ่มีเขาก็บ่ต้องใส่ค่ะบ่จำเป็นต้องใส่ค่ะเขามีก็ใส่กับหอมไปอีกแบบค่ะแต่ว่าเขาบ่มีเขาก็บ่ต้องใส่ค่ะใส่ต้นหอมผักชีไทยแล้วก็สะระแหน่กับหอมค่ะพี่น้องนี่ นี่เรียบร้อยแล้วก้อยหมู ก้อยหมูสมแล้วก้อยบักนาวค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ พร้อมตักใส่จานแบ่งกินเลยค่ะนี่ แซ่บๆค่ะพี่น้องก้อยหมูค่ะก้อยหมูก้อยส้มบักนาวนี่แหละค่ะสูตรอีสานบ้านเฮาค่ะไปกินกันเลยค่ะ ผักหลายๆนี่ตรวจใส่ค่ะพี่น้องข้าวเหนียวคุยเลยค่ะ มาจากก้อยหมูค่ะก้อยหมูก้อยหมูก้อยหมู เรียบร้อยจ้าทุกๆคนนี่เรียบร้อยแล้วค่ะตักทีละน้อยค่ะเดี๋ยวสิกินบ่เบิดค่ะ ก้อยหมูผักเขาก็สิมีผักชีลาวผักคุณเลิศคุณละพาคุณ อันนี้อีหยังก่อนผักคุณแพรวคุณแพรวคุณพาคุณเลิศค่ะผักเขาแล้วก็ผักชีลาวบักเขือกะหล่ำ หอมนิดนิดหน่อยค่ะหอมกระเทียมค่ะ พริกหน่วยจ้า พริกหน่วยแก้มข้าวเหนียวมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง พริกหน่วยกระเทียม อืมหอมจัง มื้อนี้อากาศก็หนาวไปเลยพี่น้องใครแน่อยู่ เฮ็ดแล้วก็กิน ก้อยหมู ก้อยมะนาว อืมอืม ผักแพรว มะเขืออ่อนนี่ดีค่ะ อืม เม็ดดำเยอะมาก อืม กุยเลยค่ะ ผักนางเลิศที่อยู่บ้านเขาเนาะเป็นป่าอยู่อืม นี่มีแพ็คหนึ่งสองร้อยห้าสิบ บ้านเขาเป็นป่าอากาศสากอยู่ก็บ่มีไผกิน ผักแพรวนี่ก็หอมหอม ก้อยแห้งๆส้มๆแซ่บกว่าพี่น้อง ก้อยยำใดก็แซ่บยำนั้น อัดหัวหัวมันขึ้นดังห้วยบ่นึงอืม อืมอืมแซ่บ ผักแพรวนี่สัวใส่ไก่คือสิแซ่บเนาะ อืมคิดหาเมนูมื้อแลงก่อนค่ะ มื้อแลงสิได้หยังกินเนาะค่ะ ผักก็มี แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะอืม อีกจะคำค่ะ กินได้ซ้ำอิ่มเนาะค่ะพี่น้องอืม เมนูแซ่บๆก้อยหมูค่ะก้อยหมูบักนาว ให้กินตามแผน ใส่กรอบๆหอมๆพริกป่นลงไป พี่น้องท่านไหนบ่กินดิบเอาไปขั่วก็ได้ค่ะก้อยเราไปขั่วแซ่บคือกันที่เป็นก้อยขั่ว กินแล้วก่อนสามีเราสิมาอุ่นกับข้าวกิน ไปก่อนค่ะ อืมแซ่บค่ะ บ่ทันอิ่มปานใดหรอกค่ะแต่ว่าสิเล็มทีหลังเนาะค่ะ อืมแซ่บ ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ